สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปกบยางมือใหม่นะครับหรือคลิปกบยางสมดีนั่นเองนะครับคลิปที่นำข้อมูลนะครับสาระมาถ่ายทอดสู่ เอฟ ซี ที่ติดตามชมและ เอฟ ซี ที่มีแผนกำลังจะผลิตกบยางนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมโมนใหม่ของน้าหนวดนะครับ เอส ดี สอง นั่นเองนะครับโมนอีกหนึ่งตัวที่น้าหนวดสั่งมายังมีอีกหลายรุ่นเลยนะแต่ว่าน้าหนวดจะค่อยๆเอามาทำคลิปอธิบายให้ทราบรายละเอียดต่างๆกันว่าเรามีวิธีที่จะดูว่าขนาดมันเป็นอย่างไรและเทียบขนาดตาเบ็ดด้วยวิธีไหนนั่นเองนะครับอันนี้คือการประมาณการนะน้าหนวดยังไม่ได้ผลิตหมายถึงว่ายังไม่ได้ผลิตกบยางจริงๆแต่ว่าโมนเนี่ยสั่งทำขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะมาดูตัวนี้ครับตัวนี้ เอส ดี สอง นะครับตัวนี้คาดการณ์เนี่ยมันน่าจะเป็นกบเลื้อยแน่เลยที่น้าหนวดสั่งมานี่แหละนะครับโมนนะอันนี้เป็นโมนนะสีขาวนะร้านนี้บอกว่าโอ้โหงานเนียนมากๆเลยนะครับต้องบอกก่อนนะซื้อมาจาก Lazada นะครับหลายรุ่นเลยที่น้าหนวดสั่งมาอ่ะมาดูความยาวของตัวโมนก่อนนะครับความยาวโมนตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้ที่ สี่จุดหก ก็ใกล้เคียงนี่แหละนะครับ สี่จุดหก เซนติเมตรนั่นเองนะครับความกว้างนะครับความกว้างด้านท้ายนะครับด้านหัวอาจจะไม่ต้องไปวัดมันนะครับดูแค่ด้านท้ายก็พอนะครับด้านท้ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นี่ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับอ่านะแล้วก็ ความสูงนะครับความสูงของโมนนี่ความสูงของโมน ความสูงของโมนอยู่ที่เดี๋ยวนะครับสักครู่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม โดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับโมนพวกนี้นะครับก็น้าหนวดเอามาวัดขนาดเพื่อให้ทราบสรีระของมันเท่านั้นเองแต่ว่าเวลาเราจะนำไปทำกบยางจริงเนี่ยมันก็จะมีเนื้อยางที่หุ้มเนาะเวลาชุบไปเรื่อยๆนะจะมีความหนาขึ้นอีกประมาณด้านละหนึ่งมิลหนึ่งมิลก็เพิ่มเข้าไปอีกสองมิลซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างอะไรแบบนี้แหละนะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาเทียบสิครับว่า มวลทรงเนี้ย เอส ดี สอง ของน้าหนวดเนี่ยถ้าเทียบเป็นตาเบ็ดเนี่ยเราควรใส่เบ็ดเบอร์อะไรดีนะครับแต่ว่าน้าหนวดมองแล้วอ่ะมาดูเหมือนเดิมนะครับสามรายการที่น้าหนวดมีนะครับไม่สามเดนน้าหนวดมีอ่ะมีเบ็ดอ่ะมีเบ็ดครบทุกทุกรายการนั่นแหละก็มีเบอร์ สอง โอ หนึ่ง โอ นะครับอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้ สอง โอ หนึ่ง โอ นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับอ่ะเรามีให้เลือกขนาดนี้เลยเวลาน้าหนวดผลิตให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยนะครับนี่มีขนาดนี้นะแต่ว่าเราลองมาดูซิว่ามันเหมาะกับ จุดไหนที่สุดนะครับ สอง โอ นี่ข้ามไปเลยมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับดู <laughs> นะครับผ่านไปนะครับ หนึ่ง โอ เป็นไง หนึ่ง โอ ก็ไม่ไหวนะใหญ่เกินไปนะครับสำหรับการที่จะมาประกอบ กับ เอส ดี สอง ตัวนี้นะครับอ่ะต่อไปเป็นเบอร์หนึ่งเป็นยังไงโอ้โหเฮ้ยเบอร์หนึ่งสรีระได้เว้ยนะสรีระแบบฟิตฟิตเลยนะครับอันนี้คือประกอบแบบจินตนาการก่อนนะครับยังไม่ได้ประกอบจริงนะครับอ่านะครับเนี่ยฟิตฟิตเลยกำลังสวยเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ตาเบ็ดโผล่มาจากตรงนี้พอดีเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ความยาวตรงนี้เดี๋ยวก็ใส่ลูกหมุนกับ split ring ไปเพิ่มเติมนะครับสำหรับการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะโผล่ไปที่บริเวณปากด้านหน้านะครับโอ้โห หนึ่ง โอ ไอ้เบอร์หนึ่งนี่สวยนะครับอ่ะเบอร์สองเป็นยังไง เบอร์สองนี่ ดูแล้วน่าจะไม่ไหวนะ เบอร์สองนี่นะคือจริงๆถามว่าได้ไหมมันก็พอลงได้นะแต่ก็ต้องดูพื้นฐานว่าองค์ประกอบที่จะใช้ในการประกอบจากห่วงตาเบ็ดข้างหน้าเนี่ยไปถึงด้านปากเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะไหมเพราะเดี๋ยวมันจะไปกระทบปัญหากับเรื่องต้นทุนการผลิตเป็นกบยางอีกนะครับถ้าองค์ประกอบเยอะเกินไปนะครับแต่ถามว่าได้ไหมน้าหนวดว่าได้นะไอ้สองตัวนี้นะเนี่ยน่าจะได้ทั้งสอง สองรุ่นเลยแล้วแล้วแต่การเลือกใช้นะครับคือโมนบางตัวเนี่ยน้าหนวดต้องบอกเลยว่ามันดีมากนะมันสามารถประกอบชุดเบ็ดได้มากกว่าหนึ่งขนาดนะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกดูว่าอ่ามันหมายไหนมันรกแค่ไหนนะครับบางเบ็ดบางขนาดมันใหญ่เกินไปเกสรเบ็ดมันโผล่เนี่ยนะครับการลากหรือการกรอตัวเหยื่อกลับมาอาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่าชุดนี้นะครับฟันธงเลยนะครับไม่เบ็ดเบอร์หนึ่งก็เบอร์สองสามารถลงได้ส่วนชุดข้างหน้าจากห่วงมาข้างหน้าเนี่ยตรงจนถึงปลายปากของตัวโมนเนี่ยเดี๋ยวไป create กันอีกทีหรือไม่นะหนวดต้องไปหาวิธี หรือให้รู้คลิปไหนสักคลิปที่มีกบเลื้อยแล้วก็ดูว่าวิธีการประกอบชุดหน้าจากห่วงของตะขอเบ็ดเนี่ยมาข้างหน้าเนี่ยประกอบกันแบบไหนนะครับอันนี้น้าหนวดไม่ทราบจริงๆอ่ะชุดนี้ก็น่าจะลงด้วยลูกหมุนนะครับเบอร์หกละกันเนาะนี่เบอร์หก สองตัวนะครับหัวท้ายนี่นะครับอ่า ต่อด้วยอะไรต่อด้วย split ring นี่ split ring หนึ่งตัวนะครับอ่ะแล้วก็ใบหลิวใบหลิวลงสองใบก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับนี่นะก็มีทั้งใบดัด นี่ กับใบปกติก็ได้นี่ก็เป็นเซตของมันนะแบบนี้ก็ถือว่า perfect แล้วนะครับที่เหลือก็ลงลวดลายกันเนาะเออว่าอยากได้ลวดลายแบบไหนที่เหมาะสมที่ชอบนั่นเองอ่านะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโมนรุ่นใหม่นะครับ เอส ดี สอง ของน้าหนวดนะครับที่สั่งผลิตมานะสั่งมาอีกหลายตัวนะสั่งมาอีกหลายรุ่นเพื่อ support เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยากสั่งกบยางที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณของสมดีนั่นเองนะครับยินดีมากๆให้บริการนะครับอ้าวคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนาๆนักตกปลามือใหม่ที่อยากทำกบยางใช้เองนะครับอ่าคลิปนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สมดือ เอส ดี สอง ไปก่อนครับบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด